ไปกันที่คุณกัณฑรา รัตนวรรณ ณ อยุธยานะครับกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับสวัสดีครับคุณกันครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณจตุพร คุณสุภชัย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับ
ครับแหมดูเพื่อนบ้านเนี่ยก็ถือว่าดูดีเลยฮะตั้งแต่เช้าตู่ที่พี่ดาวพี่แนทของเราเนี่ยดูดีแล้วก็เอเชียส่วนใหญ่ดียกเว้นที่สิงคโปร์อาจจะเล็กๆติดลบบ้านเราเนี่ยเมื่อวานลงไปหกจุดกว่าๆวันนี้ดูยังไงดีครับพี่กันฮะ
ก็ต้องบอกว่าดาวโจนส์บวกทิ้งเป็นพันนะ เราก็ไม่ขึ้น
<laughs> เราก็ไม่ขึ้นเออ
มัน
อ๋อ
ครับ
โอ้โห มันเสียดายอ่ะ ที่เขาบวกเยอะนะ บวกวันละ สองสามเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ขึ้น
ครับ
อืมครับ
นะครับ ดูจะดิ่งดิ่ง ดูจะยังยังไซด์เวย์ออกข้างอยู่นะครับ
อืมครับ
นะครับ แต่แต่ยังดีอยู่นิดนึงฮะ คุณจตุพร คุณสุภชัย ยังยังไม่หลุดแนวแนวรับสำคัญ ซึ่งเมื่อก่อนแข็งแกร่งมาก เป็นแนวต้านที่ใหญ่ที่สุดก็คือ หนึ่งหนึ่งสี่หก
อ่า
อืมครับ
อ่ะ ยังพออยู่แถวๆนี้ได้ ก
ค็รับ
ยังยังเป็นที่เบาใจว่าตลาดน่าจะยังกลับมาได้
อืมครับ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย เอ่อ ในอย่างที่เรียนไปตลาดหลายๆตลาดเนี่ยบวก ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ หุ้นไทยก็มีโอกาสครับที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญคือ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
ครับ
อืมครับ
นะครับ ซึ่งเป็นแนวแนวต้านที่เราอยากจะให้ขึ้นไป ซึ่งถ้าขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่หุ้นไทยจะกลับไปขึ้นต่อมีโอกาสอย่างมาก
อืม อืมครับ
นะครับ ถามว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมเกริ่นไปตอนต้นที่ว่าเราเห็นกันอยู่ว่าเราอยู่ในตลาดเราเห็นเลยดาวโจนส์บวกหลายวันแล้ว
อืม
อืม
ครับ
นะครับ เลิกเลิกกลัว คืออย่างที่ผมพูดอาทิตย์ที่แล้วฮะหนังผีพอดูรอบสองรอบสามชักไม่ค่อยกลัว
อา อาอาใช่ครับ
ครับ
นะครับอ่า
อือฮึ
ทุกอย่างบวกขึ้นไปหมดแต่ไทยเรายังอยู่ตรงนี้แปลว่าอะไร ผมมองว่าหุ้นไทยยังยังขาดปัจจัยที่แบบชอบใจอ่ะ
อือฮึ
คือดาวโจนส์บวกอย่างเดียวยังไม่ชอบ
อือฮึอะฮะ
อืม
นะครับยังรออะไรที่ที่คิดว่าตลาดหุ้นจะชอบ
ครับ
ผมก็เลยมามองว่า เอ๊ะ อาทิตย์หน้า
อือฮึ
นะครับ กนง.มีประชุม
ครับ
อืมอา
อ่าวันพุธ
ครับ
อันนี้หรือเปล่าเป็นข่าวที่ตลาดหุ้นอยากเห็นนะครับอันนี้หรือเปล่า
อือฮึ
อืม
ที่ตลาดหุ้นให้ให้เป็นตัวปัจจัยสำคัญที่จะนำหุ้นกลับขึ้นไปใหม่ได้
อืม อาครับ
นะครับฉะนั้นก็ตอนนี้เองก็มีความเชื่อด้วยว่ากนง.มีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ย
อือฮึอืมครับ
นะครับ ประกอบกับประกอบกับไปอีก ถ้าเราถ้าเราลดตรงนี้เนี่ย มิถุนา
อือฮึ
มิถุนาเฟดประชุม
ครับ
มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ที่จะลดดอกเบี้ย
อืมครับ
อ่าคือเรื่องนี้หรือเปล่าที่ตลาดตลาดหุ้นของเรารอ
อืม
การที่ดอกเบี้ยลงเนี่ย มัน มันมันแน่นอนเรา
อือฮึ
เราทราบกันอยู่แล้วล่ะ มันดีต่อ
อือฮึ
ตลาดหุ้นอย่างแน่นอน
อือฮึอืม
นะครับ ฉะนั้นนะนอกจากดี ดีทั่วๆไปแล้วก็ยังดีต่อตลาดหุ้นด้วย ฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
อือฮึ
เพราะเท่าที่ดูเนี่ยโอ้ตลาดหุ้น
อือฮึ
คือดาวโจนส์ไม่ได้บวกเบาๆนะ ทั้งสองท่านครับ
ครับ
<chuckles> ใช่
บวกแรงนะ
อาใช่ใช่ครับ
บวกแรงนะครับแล้วก็เราไม่ขึ้นตามอ่ะ
ครับ ครับอือฮึ
อืม
นะครับ แถมมี เอ่อ ฝรั่งเมื่อวานยังขายออกมา สองพัน กว่า
อืม
กองทุนซื้อนิดๆ สองร้อย กว่านะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าถ้ามีปัจจัยอะไรที่ขึ้นมาทำให้เรากลับขึ้นไปเหนือ
นั่นน่ะสิครับ
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ได้ โอกาสที่จะรักษา
อือฮึ
เปลี่ยนเทรนจากขาลงอยู่เนี่ยก็ยัง
ครับ
ครับ
มีโอกาสครับ
อืม
อืมนะครับ
จังหวะแบบนี้มีหุ้นกลุ่มไหนที่น่าเข้าสะสมลงทุนไหมครับ
คือต้อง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 เรียนอย่างนี้ด้วยนะครับการที่จะเข้าไปต้องบอกว่าถ้าเข้าไปตอนนี้อาจจะต้องเป็นนักลงทุนที่เป็นเรียกว่าระยะกลางระยะยาวหน่อย
ยาว
อ่า
อืม
นะครับเพราะดัชนีเนี่ยก็ยังมีการเคลื่อนไหวมีกรอบมีข่าว
ครับ อืม
ซึ่งอาจจะมาสั่นสะเทือนได้อยู่ตลอด
ครับอืม
นะครับแต่ถามว่าดัชนีตรงนี้เนี่ยราคาน่าเก็บไหมผมคิดว่าน่าเก็บ
ครับ
ก่อนที่จะพูดว่ากลุ่มไหนอย่างไรเนี่ยอาจจะต้องดูกลยุทธ์ว่าการจะเข้าซื้อตอนนี้คงต้องแบ่งเป็นไม้ๆไป
อืม อืม อืมครับ
นะครับทยอยเข้ารับวันไหนลบซื้อ นะครับดูแนวโน้มได้นะครับสำหรับกลุ่มที่จริงๆกลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยผมก็คิดว่าก็มีมีเอ่ออย่างอย่างกลุ่มที่จะเป็นบวกมากๆก็คือกลุ่มที่มีผลต่อดอกเบี้ยนะครับ
ครับ อืมครับ
ครับ
ดอกเบี้ยลงแนวโน้มดอกเบี้ยลงนะครับหรือเอ่อเขาเรียกอะไรบริษัทที่มีหนี้น้อยๆนะครับ
อืม อืม
อืม
ตอนนี้อย่างกลับมาที่การส่งออกเมื่อกี้ที่คุยกันนะที่เราเคยคุยกันนั้นได้ไหมครับว่าทุกคนเร่งเร่งส่งออกเร่ง
เร่งใช่ดั้มเลย
เร่งดีลอ่ะ
อ่าอ่าครับ
นะครับผมก็ว่ายังยังยังเมื่อกี้เห็นคุณสุชัยก็เอาเอา research จากที่หลายๆที่มาดูแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
นะครับทีนี้เรามาดูเป็นรายตัวกันบ้าง
อือฮึ
นะครับรายตัวเนี่ยสำหรับหุ้นเด่นในเดือนเดือนเอ่อเดือนนี้เมษาเนี่ยนะครับหุ้นเด่นเนี่ยเราให้ไว้ก็จะมีโอสถสภาครับ
ครับ OSP นะครับอืมครับ
ครับโอโอสถสภาเนี่ยเรา recommend ซื้อนะครับปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ยี่สิบสี่บาท
อือฮึครับ
อืม
เรามองนะครับแนวโน้มกำไรเนี่ย คิว หนึ่ง เนี่ยก็น่าจะดีดีมากๆนะครับดีดี
อือฮึ
ดีเลยอ่ะดีเกินคาดนะครับโตประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำ new high
อ่าครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยโอสถสภาก็เป็นหุ้นเด่นที่เราแนะนำตรงนี้นะครับ
อืมครับ
ส่วนหุ้นหุ้นที่ดูแล้วจะมีน้ำหนักดูแล้วที่จะมีโอกาสที่จะเป็น lead รอบต่อไปอย่างเช่น GULF เนี่ย
อืม
น่าจะขึ้นไปได้
อืมครับ
นะครับ GULF แถวแถวสี่สิบห้า สี่สิบสี่เนี่ยก็น่าสนใจ
อืมครับ
นะครับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอยู่แถวๆประมาณสักห้าสิบเจ็ด
อืม
ห้าสิบแปดบาท
อืม
ครับ
นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าราคาน้ำมันโลกเองก็หย่อนๆอยู่ด้วยนะครับก็ยิ่งเป็นส่งผลดี
อืมครับแล้วก็ถ้าดอกเบี้ยลงก็อาจจะกราฟอาจจะได้ประโยชน์ด้วยหนี้เยอะเหมือนกันถูกว่าคุณ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะผมถึงบอกว่าการที่ดอกเบี้ยลงเนี่ยนอกนอกจากดีโดยโดยโดยแต่ละตัวหุ้นแล้วเนี่ยก็ดีกับภาพรวมด้วย
คุณกัณฑราครับ อืม ครับ อืมครับครับ
นะครับเพราะผลผลตอบแทนพอดอกเบี้ยน้อยลงเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปหาสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น
อืม
อืมครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสด้วยดัชนีตรงนี้นะครับพันหนึ่งกว่ากว่าพันหนึ่งห้าสิบก็เป็นดัชนีที่ผมคิดว่า
อืม
เอ่อเริ่มเริ่มเริ่มที่จะทยอยเข้าไปสะสมได้ครับ
อืมนะครับผมดูแล้วมันมีอีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งครับคุณกัณฑราฮะก็คือสามสิบก็ดอกเบี้ยอย่างที่คุณกัณฑราพูดถึงว่ามีโอกาสที่จะปรับลดแล้วก็ถัดไปอีกเพียงวันสองวันก็จะมีเรื่องของกองทุนไทย
อืมอืม
อี เอส จี เอ็กซ์ ที่ก็แน่นอนจะเริ่มเปิดขายกันตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยมองตัวไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยตรงนี้จะช่วยในแง่ของรับแรงกระแทกเรื่องของต่างชาติที่ขายมาทุกก่อนหน้านี้เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับพี่กันครับ
ก็ก็คงต้องดูตัวเลขนะครับว่ามีคนโอนเข้าไปเยอะแค่ไหน
ครับ
ถ้าถ้าผมพอดีผมผมถ้าผมจำไม่ผิดนี่น่าจะถือกันอยู่ประมาณสักแสนเจ็ดได้ไหมฮะประมาณแสนเจ็ดแสนหก
อืม อ่าครับครับอืม
นะครับฉะนั้นถ้าถ้าเกิดตัวเลขโอนเข้าไปเข้าไปอยู่ตรงนั้นยิ่งมากก็ยิ่งดีเพราะมันจะรับแรงได้เยอะแรงขายที่มันจะหายไป
อืม อ๋อ ครับอืมครับ
นะครับแต่แต่ว่าผมก็อย่างอย่างที่บอกนะครับในแง่ของนักลงทุนเองเราก็ต้องต้องต้องพิจารณาด้วยเหมือนกันว่า
ครับ
เราเราลงทุนตรงนี้แล้วคุ้มไหมนะครับ
ครับ
อืม
หรือเราจะซื้อของเราเองดีกว่า
อ่าครับมันก็
อ่านะครับเพราะเพราะว่าตอนนี้ดัชนีเองก็ก็ไม่ได้ไม่ได้สูงนะครับหุ้นหลายหลายตัวเนี่ยถ้าทั้งสองท่านดูนะครับดูจาก
อืม อืม
บทวิเคราะห์เนี่ย
ครับ
ห่างเยอะเลยนะฮะห่าง
อืม
อืม
จากมีหุ้นเยอะมากที่ห่างจากปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ครับ
อืมครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นตรงนั้นแต่ในเรื่องของ อี เอส จี ให้ดูตัวเลขที่เข้าไปครับ
ครับอืมอืม
มันจะได้ลดแรงขายออกไปได้ระดับหนึ่งนะครับตอนนี้เราจะได้เบาอาจจะทำให้เบาในเรื่องของโลคอลมากขึ้นนะครับแรงขายจะได้ไปนั่งรับของต่างประเทศอย่างเดียว
อ่าก็ ครับ อ่าครับครับเอ๊ะกลับมาที่กลับมาที่ดอกเบี้ยนิดหนึ่งครับพี่กัณฑราฮะประเมินยังไงครับคือตัวเนี้ยโอเคละเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเอ่อถ้าดูแล้วถูกอ่าการคาดการณ์น่ะถูกว่าจะลดแต่ในแง่ของตลาดเนี่ยมันยังไม่ยังไม่ซื้อไอเดียตรงนี้เท่าไหร่
ครับ
อืม
หมายถึงว่ายังยังมูลค่าการซื้อขายหรือว่าตลาดเนี่ยยังไม่ตอบรับกับประเด็นเรื่องว่าจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่หากว่าสมมุตินะผมก็มองไปก่อนแล้วว่าถ้าสมมุติว่าเขาลดจริงๆ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย ในเชิงของตลาดเนี่ยถ้ากลับมาเนี่ยดูกรอบมันประมาณยังไงฮะคุณกันครับ
ผมคิดว่ามันก็เด้งขึ้นมาน่าจะเหนือหนึ่งหนึ่งโอ้ผมว่าน่าจะเหนือหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ได้นะ
อืมมีโอกาสไปถึง
นะครับผมคิดว่าคือคือตอนนี้เนี่ยอย่างที่ที่คุณสุภชัยว่าครับมันคือโอเคเราก็มีแต่การคาดการณ์ว่าสามสิบนี้จะลดแต่หลังๆเนี่ยมันชอบเห็นว่าเห็นกับตาว่าลด
อ่าอ่า อ่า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 ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวมันพลาดนะครับเดี๋ยวมันเกิดมันพลิกไปเนี่ยจะทำให้คือต้องต้องบอกงี้การที่เราซื้อหุ้นเนี่ยเราต้อง
ครับอืม อืม
conservative อย่างมากเพราะว่า
อืม
เราพอร์ตพอร์ตทุกท่านไม่ใช่พอร์ตที่ว่างเปล่า
อืมอ่าอ่าอ่า
อ่า
ครับ
พอร์ตทุกท่านติดอยู่ข้างบนก็เยอะ
อืมครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยการซื้อเนี่ยต้องให้มั่นใจซึ่งถ้าเกิดออกมาวันที่สามสิบเอ่อดัชนี เกิด เอ่อดอกเบี้ยเกิดลดจริงๆแล้วก็ดัชนีขึ้นไปเนี่ยครับสมมติเราลุไปที่หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ขึ้นไปเนี่ยแนวโน้มกลับดูดีงั้นเราไปเราเอาไปใช้ตามเอาเทคนิคเข้าไปช่วยได้ก็คือ
อืม อืม อืม
follow ตามเลยได้
อ๋ออ๋อก็ก็ยัง
นะครับ
คือยังรอไหวอะว่างั้นเถอะถูกว่า
รอไหวครับโอ้มันก็ไม่ได้ไม่ได้สูงกว่านั้นนะครับเพราะว่าไอ้ที่ซื้อดักกันอยู่ใน
รอไหว
พอร์ตเยอะแล้วฮะ
อืม
อ่า นะครับอืมอืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าก็ดูไว้ก็ลุ้นนะฮะสามสิบเมษาเอ่อแบงก์ชาติเออกนงเนี่ยเขาเขาจะคิดเห็นเหมือนกับพวกเราเราคิดหรือเปล่านะครับพี่กันถ้าดูแบบ
ก็ก็มีโอกาสเห็นท่านพูดว่าเออเอาปัจจัยทางด้านของแผ่นดินไหวเอาปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจปัจจัยทางด้านของ
ครับ อืม
ของของเอ่อคุณทรัมป์เข้ามาด้วยเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะนะครับ <laughs> น่าจะอย่างนั้น
ครับผมครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่การครับ
ครับขอบคุณครับทั้งสองท่านขอบคุณรายการครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ